สวัสดีครับท่านผู้ชมพ้อกันอีกแล้วครับ วันที่ 4 กันยายน 2567 นะครับเมื่อนี้ พาพี่น้อง FC มาตามแนวทาง เพื่อนบ้าน ของหลวงพี่แขกนะครับ เพื่อนบ้านก็คือลาวพัฒนาแหละครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสิเป็นตัวใดนั้นพี่น้องก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ เข้ามาแล้วก็1ไลค์1แชร์ครับ1การกดติดตามนะครับ พูดถึงลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกนะครับ เมื่อ วันศุกร์บ่ครับ ก็เข้า27ตรงๆนะครับ แต่ วันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดนะครับ เมื่อนี้เอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ วันที่4นะครับมาเบิ่งว่าหลวงพี่เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับ เตรียมสมุดปากกามาเลยครับ หลวงพี่แขกเด็ดเหมือนเดิมนะครับ นมัสการครับหลวงพี่
เอาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
มาตามแนวทางที่เก่าเหรอหลวงพี่
ลาวพัฒนาแต่ว่าไทยได้เฮ็ดดอกไทย
ครับลาวพัฒนา ไทยว่าท่านได้เฮ็ดเนาะเอาลาวไปก่อน
บ่ เอาลาวก่อน เอาปิดก็ได้ปิดก็ได้เออเอาเปิดเบาๆก็ได้
ปิดแป๊บหนึ่ง
เสียงมันเข้ากล้องไหมคะ
เออแม่นเสียงมันวือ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  บ่ฮ้อนปานใดดอกลมมันละ
มือนี่ วิ่งรูดไปที่4กับ2หมดหลวงพี่
เอา4กับ2
เลขเน้นเนาะเน้นไปที่ เลขนี้เป็นเลขเด่นเนาะหลวงพี่เนาะ เด่น4กับ2
เด่นที่สุดคือ4น่ะ
เด่นที่สุดคือ 4ครับ
ตัว2ตัวรอง ตัวที่เด่นคือ4
เลขออกกำลังกายนี่คือ4เนาะครับ
แม่นตัว2ตัวรอง คิดว่า น่าจะเป็น74นี่แหละ
74น่าจะมาบ่ค่ะ
มา74
มื้อนี้บ่มีวินแม่นบ่ค่ะ
หืมบ่ให้มีวิน
วันนี้ไม่มีวินเนาะ
หรือสิเอาวินก็ได้เอาวินจักหน่อยก็ได้เอา9742น่ะ ตอนนั้นน่ะมันมีเก้ามีสองมีสี่มีเจ็ดเออมีเก้ามีสองมีสี่มีเจ็ด
เลขวิ่ง 9742 ที่ครับ เอาวิ่งไว้จักหน่อยเนาะ
เอาวินสี่ตัว
ให้พี่น้องเพิ่น
4792ก็ได้4792
ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นไปตัดเอาเมื่อวานนั่นก็อันนั้นก็
4792
ไปเข้าเลขวินนี่เด้เข้า05เมื่อวาน92
วิน
3เที่ย3มื้อแล้ว92สิออกบ่ออกมื้ออื่นนี่ล่ะออก
4792มันบ่
4792เออวิน4792ละ มี4มี7มี9มี2 อาจสิออกแบบนี้รถมืออื่นนี่4792 4ตัวรถ
อืม
แตก4ตัว
โอ้ดีเพิ่นแล้วหลวงพี่
โอ้โห หลวงพี่แขก โอ้ยสิบ่ได้เฮแน่บ่หั่นนี่ ออกได้แม่นำมื้ออื่นนี่ เพราะว่าจับหลักจับหยังอย่างดีเพิ่นได้มื้อนี่
ค่ะ
ตัวใดก็ออกหลวงพี่ตัวใดก็
มันจับ นะนั่นน่ะ
วิน
4792
792
4792เลขวินนะครับ
มันเป็นเลข 4ตัวนั่นล่ะรถ
สี่ตัว
เลขวิน
จับหลักให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว คันมาเนี่ย 47
สามโตก็มี
74 74มันต้องมา74มันสิมา 92ล่าง 92 74
สอง เจ็ดสี่
ลัดไปเบิดแล้ว
92 74หมุนอยู่ในนั่นล่ะ
ครับ เหมือนในสี่ตัวเนาะ
แม่น เมื่อวานผิดพลาดเมื่อวานผิดพลาดบ่เอา 05ออกซ้ำ
สองเจ็ดสาม
<laughs>
แต่ว่าวินมีเห็นบ่ค่ะ
มีเมื่อวานให้วิ่น9205
โอ้จับบ่หมด
แม่น แต่ว่ามันเป็นชุดที่ออก YouTube ของช่องยม
ถ้าเฮาซื้อจั่งซี้ถ้ามันเข้าสามตัวก็ได้เงินคือเก่าแม่นบ่
ได้โต๊ดนี่ ได้โต๊ด7ถ้า 792
เจ็ดสี่
แต่ว่า74นี่ย้านมาบน92สิมาล่าง
ในความรู้สึกของหลวงพี่
ในความรู้สึกเพราะว่าจับหลักมันจั่งซั้นเดะจับหลักได้92 74ซี้นะ เฮ็ด74มันอยู่ล่าง92สิอยู่บนแต่หั้นเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะรวมกันไว้74 92เพราะวันตรงๆนี่ล่ะ74กับ92
มือวันศุกร์นี่เขาโป๊ะเนาะ27
วันศุกร์นี่พลาดยาก
โอ้ยเขา
โอ้
งามโพดเขาบ่ได้กลับว่ะ
ศุ กร์ก่อนเนี่ย 524 มันออก 254
โอ้ยขานั่งยาก
สังเกตเด้อถ้ามื้อใด
วันศุกร์ก็หั่นแหละ27
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
วันศุกร์นี่ หลวงพี่มักแม่น
ทวนบัด มื้อวันศุกร์มาโลดวันศุกร์
วันศุกร์นี่มักแม่น
มักแม่นคัก
บ่พลาด
น้อยตัวก็ถูก
มันมาออกอยู่หมายเลขโทรนี่เนาะเลขไทยเนาะ
วันศุกร์ ก็ 94บ่4494เนี่ย
ครับ
ออกช่องส94นี่ก็แม่น
อืม
สพาโชค94 นี่
ครับ ช่องก็แม่นพอดีเด้
แม่นคือกันเลยเห็นบ่
ช่องก็เก่าซีเนาะ
94เลขมงคลเลขทุนนี่
เด้อ ถือคักถือเมียเว้ย
เอ้ ย9ว่าซั่น8จังเรียกว่าเด้อโอ้คันมัน98เด้โอ้ลอตเตอรี่4ใบพุ่นน่ะ มื้อ94ว่าซั่นโอ้ย มันจังเลย
ผู้ใดก็
คิดว่ามาคักเนาะมันดังแรงโพด
ตาม
เลข89มันดังโพด
อืม 8998
คันออกมานี่ย้านจังมือบ่จ่ายอยู่ เนาะ
9889 4884
ถูกทั่วหน้าพุ่นแล้วค่ะ
เพราะว่าดำมันหน้าหนองหงนี่จักล้านกับบ่ฮู้ คนละแสนละแสนแม่ซื้อนี่แหม
โอ
ซื้อเบิ่งดู
้
โอ้ยผู้ใดก็จ้องแม่เล็กแล้วแม่เล็ก
เออ 98 เลยคักเนาะ
เดียวแม่นเนาะ
โอ้ยออกมา94มัน ใช่ว่าเราลุกบ่ขึ้น
ไปบ่ได้ดอก
บ่อยากมาเลย
ไปบ่ได้ดอก
ฟันไว้คักโพดติ
โอ้เราอัด ก็เขียนในพร้อมได้ว่าละแสนละแสนนั่นเลขตัวเดียวเนาะ9889 9889
ไปบ่ได้แล้วอัดอันฟันไว้คักโพดติ
จุกบ่
จุ
ฟันเลข
บ่มาเลย เอ้ย
เอา
ธรรมดาเนาะหางเทียมันก็เป็นจั่งซี้ละตัว
เออ คันมันดังหลายเขาก็ออกบ่ได้คันมันออกมาแล้วจังถึงเงินสิมาจ่ายเนาะ
โชคชัยอ่านตัวเลขให้เพิ่นฟังแหน่โชคชัยมีตัวใดเนี่ย
เอาอ่านเบิ่งดู
เอาละครับ ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 4 กันยายนนะครับ
มื้ออื่น พรุ่งนี้วันที่ 4
วิ่งลูด ไปที่4กับ2นะครับ จับคู่มี7 4 9 2 7 3 8 3
ตัวเน้น
ตัวเน้นมี7 4 9 2นะครับ
อยากให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
เลขนี่ขั้นตัวใดส้นกับเส้นรุ่น ซื้อรถ เมื่อนั้นส้นกับตัวใดจักปะตัวเดียว
ค่ะ
ตัวอะไรครับ
ของเส้นรุ่น72อันนี้27มันสูงกัน
อ๋อ
ฮู้เลยว่าขั้นออกมาต้องเป็นตัวนี้ก็ขึ้นได้ใจเยอะ
แม่นอีหลีติ
แมนโป้เลยถือไปซะ
มืออื่นมันเหลือใช่ที่รู้จักครับมืออื่น
อันนี้ก็เราไปเซ็กใส่กันเบิ่งใน 4คู่นี่ตัวใดส้น
ค่ะ
ว่ามันเข้ากันบ่ติ
กับเรา
ครับ
ว่าตัวใดส้นกันน่ะนะ
ครับ
ต้นละเด่นรถ
3ตัวก็มี2 7 4 2 7 3 3 7 4ตัวเน้นมี2 7 4นะครับ3ตัว
อ่าเลขวิ่งเนี่ย
วิน เรียกวินนะครับ4ตัวครับ4 7 9 2นะครับ
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนานะครับ พรุ่งนี้วันที่4กันยายนนะครับ
3ตัวก็อาจจะเป็น7นั่นแหละ274นะรถ
ครับ
เพราะว่ามือนี่เฮ็ดจับหลักกลางคักเลยเขาก็เดาหนึ่ง ไล่หลักให้ไหมมี3ตัว274
มั่นใจคักมันบ่หลวงพี่ชุดนี่
มันใจคักคิดว่าจะได้กับแมนมืออื่นแมนคัก
ไปไสบ่รอดมันบ่ครับ
ขังไว้เลยล่ะ
โอ้ย
สิขังไว้เลยบัด
ค้างไว้ปานไก่น้อยพี่น้องครับหลวงพี่เพิ่นว่า
เออ
เลขวินเลขวินนะครับเลขวินมี4792นะครับเลขวิน
4792เด่นไปที่4 4
เด่นไปที่4นะครับวงกลมให้แล้วปิด
เจาะเลข4เลย
เจาะให้เลยนะครับ
เจาะ4ปฏิวินวิน4โดด มักแลนมักออกกำลังกาย
ครับเลขออกกำลังกายคือ4เด้อครับท่านผู้ชมครับ
4 4นี่แหละแน่นอนแท้ละ มาแท้
3ตัว 274 273 374เน้นไปที่274
เน้นไป274
ครับ จับคู่2ตัวเน้นไปที่74กับ92นะครับ รองก็มี73กับ83นะครับ เลขหลวงพี่ก็ส่วนมากก็มาตรงๆเขา
แม่นจับลักให้แล้วส่วนมากเด่นตัวตรงกันแล้วรถ
ครับ ถ้าเขาคือตรงเป๊ะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจังซั่นเคยทายมาโดนแล้วเนาะทายหลวงพี่มาโดนแล้วสิเป็นจังซั่น
ตรงเป๊ะเลย แม่น อันนี้กำลังสิหัดแยกบนแยกล่างให้อีกสิแยกให้มันบ่ได้เบิดซุ่มนะ
แต่ตอนนี้บ่ทันได้แยกเนาะหลวงพี่เนาะ
ย่างเอาจังซั่นก่อน
เอาจังซี่ไปก่อน
อีกจักหน่อยพุ่นน่ะถึงสิเด็ดกว่าเก่า
เอาถ่ายคลิปหลวงพี่มีหยังสิฝากพี่น้อง FC ก็นิมนต์เด้อครับ
ขอให้โชคดีทุกคนมื้ออื่น ให้ได้ค่าปลาทู
ให้ได้เนื้อย่าง
เนื้อย่างเอาแค่ไปกินเนี่ยอย่างกับหมูกระทะ
กัน
ได้กินหมูกระทะกันดี
เอา
เนาะ
หมายเลขโทรหลวงพี่เด้อครับถ้าพี่น้อง
เอา หมายเลขโทรนี่แหละ
FC โชคหมานก็อยากให้ค่าสมุดปากกาหรือค่าน้ำชากาแฟหลวงพี่ก็ตามนี่แหละครับโทรมาเลย 0989174494 นะครับตามนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเอา ให้พี่น้องโชคหมานกันทุกท่านนะครับสำหรับมืออื่นเด้อครับมืออื่นมือนี้เฮาก็ไปเบิ่งไปนอนฝันเบิ่งถ้าฝันดีก็ฟาดได้เลยนะครับ
เอาไปเสียงมันก่อนขึ้นนี่
ครับเสียงมังกรเน็ตหนึ่งคืนนะครับ ถ่ายคลิปก็ ให้โชคมันร่ำรวยกันทุกท่านนะครับพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ